น้ำตาลมาจากไหนนะคะ อันนี้เป๋นข้อสงสัยของแม่เภสัชเฌอเอมนะคะ วันหั้นแม่ถามว่า เอ๊ะ น้ำตาลเนี่ย เฮากะแทบบ่กิ๋นน้ำตาล แทบบ่ตักน้ำตาลใส่เมนูอาหารของเฮาเลยนะ แล้วมันมาจากไหนนี่เนาะ เภสัชเฌอเอมก็เลยบอกว่า แม่ น้ำตาลเนี่ยมันมาจากสองช่องทาง เอาตี้ว่าเน้นแบบว่าหลักการในก๋านมองเห็นก่อนละกั๋นเนาะ อันตี้นึ่งก็คือแม่จะเห็นว่าเขาอะ บางคนเนาะ ไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยว ตักน้ำตาลใส่ ตักน้ำตาลใส่ โดยตี้ยังบ่ได้ชิมก่อนเลยนะคะ ว่ารสชาติมันเป๋นจาใดนะคะ อันนี้ก็เป๋นก๋านเพิ่มน้ำตาลหื้อกระแสเลือดหนึ่งช่องทางแล้ว ช่องทางตี้สองนะ นั่นก็คือเป๋นน้ำตาลตี้เฮามองบ่ได้เห็นนะเจ้า ว่ามันอยู่ในรูปแบบของน้ำตาลนะเจ้า อย่างเช่นบางคนเนี่ย คือบ่ได้ทำกับข้าวกิ๋นเองนะเจ้าเนาะ แม่ก๊าเปิ้นใส่อะไรพ่องในเมนูอาหารของคุณ คุณก็บ่ฮู้นะคะ หรือแม้กระทั่งทำกับข้าวกิ๋นเองนะคะทุกคน อันนี้เฮากะเลี่ยงบ่ได้เนาะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะต้องมีก๋านปรุงซอส ปรุงน้ำป๋าเข้าไปตวยนะคะ ข้างฉลากหั้น ถ้าผ่อดีๆ มันจะตั๋วน้อยๆ เนาะ มันก็มีกำว่ามีน้ำตาลเป๋นส่วนประกอบเช่นกั๋นนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าตี้ว่าเฮาแบบไปซื้อกิ๋น เพราะว่าเฮายังควบคุมปริมาณของมันได้นะคะทุกคน อันนี้แหละแหล่งตี้มาของน้ำตาลอยู่ตี้มองเห็นและมองบ่เห็นนะคะ แม้กระทั่งผักนะคะทุกคน ผักประเภทหัวก็มีน้ำตาลเช่นกั๋นนะคะ มันก็เลยเป๋นก๋านค่อนข้างจะยากหน้อยนะเจ้า หากว่าใผบางคนตี้ว่าพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว แต่ว่า เอ๊ะ จาใดมันก็ยังคุมน้ำตาลบ่ได้ เพราะว่ามันมีอะไรยิบย่อยอยู่ในหั้นนะคะทุกคน ไหนคนใดพร้อมคุมระดับน้ำตาลกับเภสัชเฌอเอมแล้วนะคะ พิมพ์คำว่าน้ำตาลใต้โพสต์นี้หน่อยค่ะ